สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็จะพาเพื่อนๆ ทุกคนนะคะ มาปลูกผักในตะกร้ากัน หลังจากที่พี่นางลงรูปนะคะ ปลูกผักในตะกร้า หลายคนก็ทักมา เอ้า ปลูกจั่งใดคืองามแท้ ปลูกให้เบิ่งแหน่ พาเฮ็ดแหน่ มีเทคนิคจั่งใดเนาะค่ะ มื้อนี้ก็สิพาเพื่อนๆ ทุกคนมาเฮ็ดไปพร้อมกันเลยเนาะจ้า นี่เป็นตะกร้าเนาะค่ะ แล้วก็อุปกรณ์ที่พี่นางจะใช้ปลูกมื้อนี้ก็มีตะกร้าเบอร์ 6 หรือตะกร้า 15 นิ้วเนาะจ้า พี่นางมักสีขาวเด้อค่ะ มันดูสะอาดตาดีเนาะ อุปกรณ์ที่สองก็คือถุงปุ๋ยจ้า ถุงปุ๋ยคือเฮาเอามาตัดไว้รองนะคะ ไว้รองด้านข้างของตะกร้าเพื่อบ่ให้ดินร่วง แล้วก็เก็บกักน้ำได้เนาะ มันจะอุ้มน้ำได้ แล้วเพิ่มความชุ่มชื้นให้ผักที่เฮาปลูกเนาะจ้า ดินจะบ่แห้งเร็วเนาะ นี่ค่ะ ง่ายๆ เลยนี่ล่ะค่ะ นี่ตะกร้าเอาวางลงจั่งซี้ แล้วก็เอากระสอบมาตัดให้ได้ขนาดความสูงเท่าๆ กันกับตะกร้าจ้ะ แล้วก็แหกข้างจักหน่อย เวลาเฮาเอาลงมันก็สิลงง่ายเนาะจ้ะ อุปกรณ์ที่สามก็คือฟางข้าวจ้า นี่ก็คือเฮาเอามารองเลยนี่ จะเป็นเศษหญ้าก็ได้ เศษใบไม้ก็ได้ ฟางก็ได้เด้อจ้ะ คันเฮาเอามารองจั่งซี้ก็ มันจะเฮ็ดให้ หนึ่งก็คือดินมันโปร่งนะคะ อากาศเข้าด้านล่างได้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งถ้าหมักไปโดนๆ มันก็กลายเป็นปุ๋ยเพิ่มให้ผักเฮาอีก แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือตะกร้ามันสูงเนาะจ้ะ เฮาบ่จำเป็นต้องใส่ดินเต็มตะกร้าเลย เอาอันนี้มาฮองไว้ก็เฮ็ดให้เฮาประหยัดดินขึ้นเนาะ แล้วก็ได้ปุ๋ยเพิ่มนำเนาะจ้ะ อันนี้พี่นางก็ได้มาแล้ว แล้วก็เริ่มเฮ็ดลงมือกันเลยเนาะจ้ะ พื้นที่ตรงนี้นะคะ เป็นพื้นที่ข้างฮั้ว ซึ่งอยู่ข้างหลังบ้านนะจ้ะ ซึ่งมันอยู่ใกล้ๆ ห้องครัวเนาะ เวลาเฮาเฮ็ดกับข้าวกับน้ำจั่งซี้ค่ะ ย่างมาเก็บบักพริก เก็บบักเขือนะคะ เก็บผักอีตู่เนาะ หม้อเดือดๆ ก็ถิ่มใส่หม้อเลย มันสะดวกดีจ้ะ หรือเฮาอยากเก็บผักไปกินกับลาบกับป่น ใส่อ่อมใส่แกงจั่งซี้ก็ย่างมาเก็บเอา ล้างๆ แล้วก็ถิ่มใส่หม้อเลยเนาะจ้ะ สะดวกดีอีหลีค่ะ ตั้งแต่ปลูกผักนี่ ซึ่งบริเวณนี้นะคะ แต่ก่อนด้านหลังนี่ พี่นางจะปลูกเป็นแปลงเด้อจ้ะ จะปลูกเป็นแปลงผักเนาะ ซึ่งปลูกลงดินใส่อิฐบล็อกใส่อิหยังซี้ค่ะ เป็นขอบแปลง บัดทีนี้เวลาเฮาล้างถ้วยล้างจานจั่งซี้ น้ำมันก็สิไหลลงมาเนาะ บัดนี้พี่นางก็เลยปรับเปลี่ยนมาเป็นปลูกใส่พวกถุงใส่ตะกร้าค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือด้านหลังบริเวณเนี่ย มันจะเป็นพื้นที่เก็บของนะคะ แล้วก็เป็นที่เก็บข้าวก็คือเล้าน่ะจ้ะ รถมันก็สิได้ถอยไปถอยมาเนาะ มันก็เลยเฮ็ดให้รถเข้ารถออกบ่สะดวก พอปลูกใส่ถุงใส่ตะกร้าจั่งซี้ มันขยับได้ค่ะ รถก็สามารถเข้าได้ พอรถออกไปแล้ว เราก็ขยับถุงขยับตะกร้ามาไว้คือเก่า ซึ่งมันก็เลยเฮ็ดให้รู้สึกว่า เออ มันสะดวกดีเนาะ แล้วก็มันก็สวยดีนำนะจ๊ะ บัดนี้มาถึงสูตรปรุงดินเด้อจ้ะ หลังจากที่เราเอาฟางรองตะกร้าเรียบร้อยแล้วนะ ครบทุกอัน เราก็เริ่มมาใส่ดินปลูกแล้วจ้ะ ดินปลูกตัวนี้ก็ง่ายๆ เลยค่ะ พี่นาง ถ้ามีดินหมักก็สิใส่ดินหมักใบไม้ผสมกับหน้าดินทั่วไป แล้วก็ ใส่ขี้งัวเล็กน้อยแค่นั้นนะคะ แต่ว่าพอดีรอบเนี่ย ดินใบไม้หมักพี่นางน่ะ ยังทันได้เป็นเนาะจ้ะ อันที่เป็นแล้วก็เอาไปใช้เบิดแล้ว บัดนี้นี่สูตรนี้ก็เลยใช้ดินทั่วไปค่ะ หน้าดินหรือดินเก่าเฮา หรือว่าดินถุงทั่วไปเนี่ย สองส่วน แกลบหมักหนึ่งส่วน แล้วก็ปุ๋ยขี้งัวอีกหนึ่งส่วนนะคะ แค่นี้ผสมผสมคลุกเข้ากัน แล้วก็เอาไปใส่ในตะกร้าได้เลยจ้ะ นี่หลังจากใส่เรียบร้อยแล้ว แม่ลาวก็สิกล้าเม็ดผักเลยเด้อจ้ะนี่ เฮาก็เอาเม็ดผักโรยๆๆๆลงไปเลย เสร็จแล้วนะคะ หลังจากโรยเม็ดผักลงไปแล้ว เราก็สิเอาพวกฝุ่นแหมค่ะ หรือดินร่วนจั่งซี้ มาคลุมไว้ด้านหน้า เพื่อที่จะเวลาเราหดน้ำเนี่ย เม็ดมันก็สิบ่กระเด็นกระดอนไปเนาะ ถ้าเฮาบ่คลุม เฮาหดเลยจั่งซี้นะจ้ะ มันก็สิเฮ็ดให้เม็ดมันไหลกองกันไปอยู่ข้างใดข้างหนึ่งเท่านั้นเนาะ อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วเนาะจ้ะ เดี๋ยวก็รอมันงอกขึ้นมา แล้วก็เดี๋ยวจะมาถ่ายให้ชมอีกเทื่อหนึ่งเด้อจ้ะ เดี๋ยวอันนี้จะเอาภาพหมู่ที่เคยเกิดรอบที่แล้วให้เบิ่งก่อนเนาะจ้ะ ปลูกผักใกล้ครัวก็ดีแบบนี้ล่ะจ้ะ อยากกินยามใดก็มาถอนเอาเลย นี่ก็เป็นพื้นที่สวนหลังบ้านเด้อจ้ะ พื้นที่ก็บ่หลายดอกจ้ะ หนึ่งงานก็ค่อยๆเฮ็ดไป ปลูกผักในตะกร้าแหน่เนาะ บางอย่างก็ปลูกลงดินอยู่จ้ะ อย่างเช่นพวกบักเขือ พวกผักหวาน ผักหยังจั่งซี้นะจ้ะ เฮาก็เอาลงดินอยู่ มันก็มีบางส่วนเนาะ อันไหนที่เป็นผักอายุสั้นๆ เฮาก็ปลูกในตะกร้า ในถุงปลูกเนาะ มันก็สะดวกกับเฮานะคะ จริงๆแล้วผู้ใดสะดวกแบบใดก็เฮ็ดแบบนั้นได้ค่ะ ก็บ่มีหยังมาเป็นกำหนดกฎเกณฑ์ดอกว่าเฮ็ดแบบนั้นดี เฮ็ดแบบนี้บ่ดีเนาะ ก็เอาสะดวกเฮาล่ะจ้ะ อันนี้พอดีตะกร้าที่พี่นางซื้อมา 10 ใบ มันเหลืออยู่สองใบเนาะ พี่นางก็เลยว่าจะหมักฟางหมักหยังไว้ เอาไว้ถ้าปลูกไอ้นี่แหม หน่อไม้ฝรั่งจ้ะ นี่พี่นางปลูกไว้ก็ได้กินได้หยังอยู่เด้อจ้ะ ก็เลยว่าจะขยายอีก แต่ว่าก็ต้องหมักดินหมักหยังก่อน เพราะว่าดินที่พี่นางหมักอยู่น่ะ มันยังใช้ทันได้เนาะ ก็เลยเอาฟาง เอาแกลบ เอาหยังจั่งซี้ล่ะจ้ะ มาหมักไว้เลย กว่าจะใช้ได้ กว่าฟางจะเน่า กว่าแกลบจะเน่าลงจั่งซี้ก็ใช้เวลาเป็นเดือนอยู่จ้ะ ก็พอดีต้นกล้าที่พี่นางเพาะไว้ก็สิใหญ่พอดีเนาะ หลังจากเสร็จภารกิจเรียบร้อยเนาะจ้ะ พี่นางก็มานั่งเล่นจั่งซี้ล่ะค่ะ นั่งเล่นอยู่สวนหลังบ้านนี่ล่ะ ก็เบิ่งผักเบิ่งหยังไปเนาะจ้ะ วันหยุดวันหยังเฮาก็มีเวลาอยู่ ถ้าวันทำงานเนี่ย เฮาก็บ่ได้มานั่งเฮ็ดขนาดนี้หรอกค่ะ เฮาก็ได้แค่ตอนเช้า เฮาก็ได้แค่มาหดผักแล้วก็ไปทำงานเนาะ วันเสาร์วันอาทิตย์เฮาอาจจะได้เฮ็ดหลายอย่างแหน่ ปลูกนั่นปลูกนี่ แล้วก็ได้หมักดิน หมักหญ้า หมักฟาง หมักแกลบไปเนาะจ้ะ เอาไว้ถ้าใช้เนาะ ค่ะ เดี๋ยวมีหยังพี่นางก็สิมาอัปเดตเรื่อยๆเด้อจ้า จั่งใดก็ฝากติดตามช่องแหน่เด้อ พี่นางจะมาอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆ สวนน้อยๆค่ะ มีกินพืชผักเกือบเป็น 100 ชนิดพู้นเด้อจ้า ไผมีโอกาส มีตะกร้า มีกระถางหยังก็มาลองเฮ็ดเบิ่งเด้อค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า